อะไรนี่มันบอกคุณ
แล้วผู้ใดก็
พับเลยตะปูนะพับเลยไงพับเลยแค่เอาไว้ละเขาก้อนนะ ตะปูพับนะ เอา
ลูกโทรศัพท์นี้
เอาได้นี่ โอ้โห เรานี่ลงน้ำ
โอ้ สร้าง
มีสาวคนละสีเลยเนาะงานเลยเนาะ เนาะ เด้อเป็นเราไปดีนอนเราคือกินยากันนะคุณ นี่ยางผู้สาวมันไผบ่มาผู้สาวบ่ไปอาลาด
ไม่บ่
บ่เนี่ยเขาว่าไปหาผู้สาวเอาไม้มาฆ่าเขาไผบ่ มาไปอาลาดแล้วไปทำไร นี่เขาไปเป็นโผเขามันก็จะไปแก้แก้ทำให้ได้
ไม่มา
ใหญ่เด้อใหญ่โอ้เจ้าเด้อผู้ใหญ่ห้ามเด้อเขา ใหญ่เด้อ ตอนนี้ไปจับคือวงไฮโลนี่แต่ มีหรือว่า
ลายเฮ้
วงไฮโลไผนี่จ้ะ กันตกกันอย่างกัน พยาบาลบอกอนุญาตบริเวณเด้อให้ดู น้องไป เฮ้ยตายแล้วบาด
ลุก
มีอย่างคัดบอกเลย
เจ้าของนี่ลาย
มึงเลือกเข้าไปช่วงนี้อาหารแรกผู้สาวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะเข้ามาเรื่องไรล่ะ จังว่าไม้โป๊ก ตาเดียวเลย
เขาต้องเอาลงเนาะเอาเนาะ
เหรอ
จ้า เอาลงเอาลง
มันเร็ว
เอาลง เราอีนั่นมันบ่เร็วได้ เอาลงทอดไว้ตารางเรา พวกเรา
โอ้
ของบ้างก็ของยังไง
อ่า
ปลาไอ้หมู
ชนะเอาลง
เอาไว้ไอ้
เออ
เอาลงแล้วกินมาเอาลงผู้เดียว
เออ
เวียนมัน
นี่แต่คนปัญหาอะไรทั้งหมด
โอ้ยได้ซ้ำนี่ดิ
โอ้ยโว้ย
เออ
โอ้ย
จางก็เล่นหนีลูกนี้
ของช้างยังบ่ซ้ำดิ
ทางอาชีออกวัดก็จะเอาเขา
เอาอ้อบันไดนะ
ง่ายเลยน้ำโป่ง
เฟสละแม่หมี
ฮะ
ทำงานน่ะ ความดีนะเฟสนี่
เอา กูก็คือถือคบเพิ่งอยู่นี่เดี๋ยวว่ากูบ่เอ็ดเวบุญ
เฟสเฟสเฟสเบิ่งตังค์ละแม่โทรศัพท์นะเฟสไว้
เอางัดลงมามันงัดลงมาสมบูรณ์
อ่า ก็เอาล่ะ
เยี่ยมเลย
ผู้บ่าวกำลังจุดไฟอยู่ดอกจุดไฟเอาต่อสะดอก เฟสออกมา ผมสู้เฟสเอาเฟสเอานี่เลยเขาก็ได้
คือมันบ่มาดอก
ผมเบิ่งดูลูกพี่ พี่พาจะบุรี
เรือนอนมันว่าย่านบ่มาดอก
ไป
ก็เห็นไหมห้องมันเด้
โอ้ยครับผมครับนี่ ข้าผมได้
หมดไหมห้องเหรอ
ฮะ
หมดไหมห้องเหรอห้องเบิดเหรอ
บอก เออ
สูตรดีได้สูตรดีได้นะ
ไปได้ก่อน
ยังอยู่ได้นะ ตอนนี้ก็เจ็บที่ตามมือคุณเด้อ
โอ้ยมันบ่ได้เช่าง่ายหรอก
ก่อน เย็บเก้าครับเจ็บหกปีแล้วจะดันค่ะ
นี่มองคุย
โอ้ย ยาเราค่อยเราอย่างไรถ่ายวิดีโออยู่
มี มี มีเอาจากกระเบนมีโอ
อ้าว เราได้คุยนิดหน่อยกับบ่ได้
เจ้าก็อันนั้นโอเนาะ
รับตัวเอา
ปริญญาไม่มี แต่มีตืดๆนะจ๊ะ
ไม่ได้เรา ภูมิ
ที่เหลือจังเลย
ทุบสวัสดิ์
ตีไม้ปานใช่ไม้งัดที่ แล้วเอา
โดน
ทุบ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 ออก
จับบ่ได้หมด
คือมัน
ว้ามัน นี่มั่มบอก
จับให้ดอก ซ้ำทั้งหมดเลย มามามาสิเฮ็ดนี่
เขาโกนไหม
มันเนาะแง่ๆซ้ำนั่นเอง โอ้หมด
ว่าเอ็ดของงานหมดเลย
เขาหำ
ไป
โอ้โหแล้วกูเลยแม่เนาะ
จะได้ยังล่ะจ้า
ปากกูจะตาเข้าแล้วกู ตาก็สิมันตาตาบอดมันเห็นหน้ามือมันเห็นหน้าเข้า การที่ว่าคนหมู่กูจะเล่นหัวมากเข้า โอ้โห มานี่โอ้ยบ่ คนกับมือออกมาตัวสองลางมา
พายุ
ไปไปเออ
ไปเถิด
มา
เดี๋ยวนี้
ไล่ เอก็ไปซื้อไปก็ไปซื้อแล้วบาทเนี่ย
เอามะพร้าวมาค้าง
เยมะพร้าวมัน
มาแตนมาแตน
ขึ้น
อะไร
เป็นแม่อย่างรถคุณ
ไม่เนี่ยเปลี่ยนเอาขี้กอบมือรถข้างร้านบ่ปี
เดนะนะตระ
มันเหมือนระเบิดแตนโอ้ยมันบ่เหมือน
มองอันนี้นิ้วเท้านี่เสือนะ เจ้าของเอาขึ้นก็อุ้มมาเลยเฮ้ย
แง่ที่มันระบ่หั่งมันน่ะ
เจ้าของอุ้มขึ้นก็ขึ้นเลยล่ะ
เมื่อยสี่สามเธอยังมาเมื่อยปานนี้
ชื่อมันเดินเว้ย
แกะนะบ่
มดเดินกูได้สาบเด้อ
เนาะไอ้หมียังบ่ได้ตักไอ้เตะสม
โอ้ ใครเรามีจริงกัน
มาแล้วพี่
ได้ดูอยู่
ติด โอ้ยวันนั้นเห็นหมดอีเละ
ยันที่เถอะ
ว้าย
มาตอนจบ
แต่จริงเนี่ยเขายอมรับเอ็ดหน้านำกันกูมันบ่ได้
บ่ได้แล้วกู
โอ้สแน็คนี้
หน้าบ่คือน้ำพาดพาดเลยมันมีปัญหาลบง่าย
เออ
มันค่าย่ามลงมันเป็นในหูเฮาไป แต่มันนั่นละขาด
เรา
เออมันนี่ได้ขัด
ไม่มีใจโทเหมือนดังไฟ
คนละครึ่งแล้วว่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวว่าเอาผู้เอาอ๋อ ครับ ครับ กูว่าครับให้แกให้ เย้ดึงขึ้นเลยห้าปี
มันก็ความอยู่
เฮ้ยเฮ้ยให้เด็กให้เด็กมารับกูด้วย เข้าใจไหม เข้าใจ ให้เด็กมารับนายปีดาด้วย เข้าใจไหม เลือกสูงกว่าสูงไปรับหน่อย
แย่มัน
มันบ่ได้ติดสลิง
ซอยกันดึงซอยกันขึ้นอยู่
จูบคนฮีเจ้าสักน้อย
นี่เอาเนาะ
ดาราเนี่ยเราบ่พอหียังขึ้น
ว่าปีเที่ยวรถหน้าเนาะ
ดาราเนี่ยเราบ่พอหีเนี่ยเราสิแห้งอยู่ดิ
ลูกพี่
เอวยังอยู่
กูอยู่ทางนี้เด้อ
บ่ใช่ไงนะ
โอ้โหแล้ว โอ้
เราเพิ่มอีกก็ได้ลูกพี่ ได้เครื่องมือสำหรับเจ้า
ให้มัน
แก้มันก็คุ้มระเบิดเดี๋ยวนั้นระเบิดก็บอกบอกไม่บอกไม่แนวแก้เนาะ
เราแก้ต้นมะม่วงนั่นเลย
เออ มันบอกคุ้มบอกไอ้
เจ้าไปแก้ไหมเจ้าเลย
เอาค่อยๆบอกห้าวนี่นะว่าเพิ่งแก้ไม้น่ะ
ไม้ดิบขึ้นไปจะน่าย
โอ้ยมันหนักหนูแท้
ตาระขันยังห้าแก้วมาตัดต้นนั้นนี่ตัวนี้ ต้นนิ้วนี่
เออต้นงิ้วเขาเลยแล้วแล้ว
พอแล้วตอนนั้นยังพอแล้วลงไป
ที่เด้อเตียนไม่อยู่หัน
อยู่ไส
แอนได้ต้นแอน
บ่มีบ่มีบ่มีมันหนีเราขึ้นไปเลย
ลงมาลงมา
มีไล่ใส่
คนนั้นแห้งแมนมานนี่กัน
พูนพูน ห่างที่ห่างออกมา
เอาก็คือเห็นจูดแล้วสั่นคือบอก
พูดแล้วนะแม่โมเศร้านี่
มันบ่ได้หนีง่ายเนื้อแต่ล่ำ
มันจะได้เจ็บกระบอกกันนี้มันกระโดด
เออ
ตัวใดบริวิ เออได้การ
นี่บ่ายกูตาที่มืดตึ๊บมาได้ โอ้ขึ้นไปพอดีเห็นแม่มัน
แล้วแล้วมันเครื่องสังกะสีเนาะ
นี่ละเฟสน่ะนี่ละ นี่ละทำความดีเนี่ยเห็นไหมเฟสนี่ถูกต้อง
ไม่ใบตองกล้วยนะมันล้นหูมันน่ะ
เดี๋ยวบอกบริษัท
ไปเอาไปรถรถรถ
เติมให้ เย็นอยู่น้ำผู้กูจักเมนมันสิ คือมีตัวสร้างเดียวตายแล้ว เดียวทำ เอาบักมัน
ผมอยากบักต้นบางคำบิดหน่อยจ้อยๆหนึ่งหากินรถมูนี้
ที่ของ
โค่นเป็นนี้ เล็บพักกระเตี้ยวแล้วกูล้ำแล้วกูไม่ได้สวนหรอก
เขาบีบของ
บานี้เพิ่นถูกไปงานเสริมวนเพิ่นรับตีให้จูบานี้ตีมาเป็นลูกได้พวกอึ้งยางนะพวกอึ้งวนน่ะพวกอึ้งล้ำบ้านเดียวหาพิษดิน มึงคือลูกจะพิษคนแต่ว่า
เอาหมดบ้าน หมดบ้านเอาลงไปเรื่อง
แต่ตอนนี้มันหน้าดี
เขาไปเนาะ
ว่าก็ดี
ไม้ของไทยเพราะเขาเล็ก เบิ่ง หลานเบิ่งเห็น ข้านไปคือกบนี่ เล็กเล็ก เรื่องไงเด็กน้อยบางคำบิด
เอาตัวนั้นให้มันเลยตัวนั้น
เอาไว้ใช้เรา เราพูด
บ่สอบ ต้นนั้น
คือมันมันผูเราหักเอาเลย ถ้ามันอันขึ้นมานี้มันก็ เอาได้เอาก็ตัด นี่ที่พาดตู้ไว้ เอาเบิ่ง แต่ปีสั่งโอ้ ทางทางนี้เออแต่เจ้าเนี่ยมันเริ่มยาวเอาไว้ ไว้แน่มันตา ห้าวตาพาเฮานี้ เจ้า นั่นเอามา ลา ไป อ่า โอ้ย แม่ลูก
โอ้ได้
ไม่เมื่อ
ว่ามันมีหลาย
ไม่
โอ้
ก็พอไงจะไปซื้อโง่เครื่องตูมาให้ยายดาว งาน
เข้าสิมาเก็บสิได้สีงูเครื่องตูเด้อ
ยายดาวคนร้อยเอ็ดมาเข้าใจเนี่ยลุงหมีเราซื้อให้
สัตว์ลง